สวัสดีพี่น้องครับ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เต้นเราอยู่ในศาลาไอ้ต้าเวอร์
สวัสดีครับเต้าเอก
ไอ้ต้าเวอร์ไปไหนครับ
เอ่อเดินไปเอ่อปัสสาวะอยู่ริมป่านุเพิ่งมาครับ
อ๋อเต้นไอ้ต้าเวอร์อยู่ไหนครับ
เต็นท์เต็นท์ไอ้เต้าเวอร์อยู่เต็นท์ใหญ่เต็นท์หมอลำครับ
โอ้ครับผม
ครับแล้วเต็นท์เต็นท์ไอ้เต้าเอกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับอยู่ในศาลาอย่างดีเลยครับ
มาอยู่ไกลจังเลยอ่ะ
ไกลเพื่อนเลยใช่ไหม
ครับจะหากินไม้เหรอ
<laughs> ไอ้ต้าเวอร์ก็ว่าไป เดี๋ยวพี่น้องแบบ รอบที่แล้วมาฝนตกก็เลยบอกพี่หอมกลางใส่หลังคามาที่รอบนี้ก็เลยว่าพี่กลางที่เดิมเลยนะก็เลยว่าสิเพื่อหมอกเพื่ออย่างมาลงเนาะกับสิบริเย็นในหนาวแห้ง อันเนี้ย เราไม่ได้แบบ แวะไปหา ศิลปินรุ่นน้องนานมากเดี๋ยวเราจะแวะไปก่อนก๊อกก๊อกก๊อก
ว่า
เฮ้ say hello
เพิ่งมาเหรอ
มาถึงได้สักพักแล้วถ่ายได้คลิปหนึ่งละแต่แบบไม่ได้มาหานานวันนี้ก็เลยแบบแวะมาหาหน่อย
หนาวมาก
เต้นผู้ใดนี่ ใช่ไหม
เต้นเต้นไอ้เต้าต้นน้ำ
นอน
ไหนอ่ะมัน
กินข้าวยัง
มันนอนจริงหรือมันนอน
ยังเลยเพิ่งซื้อเซเว่นมา
เซเว่นหรอ
ใช่ล่ะ
ไอ้เต้าว่าอยากกินมันแล้วหยอกเฉย
โอ้ยก็มาหาลูกไงอ่ะ มาหาลูกไงอ่ะ
หนาวมาก
ๆมันอยากออกนะ เปิดปุ๊บเรียนออกปั๊บเลย
นี่ดังเหมือบเวอร์
<coughs> โอ้โห ถ้าเล่นมือนี่ฟังนี่ก่อน
ทำไมถึงแงบเงี้ยวจังเลยล่ะลูกเขาไม่อาบน้ำให้หรอ
อาบไม่ได้มันหนาว
ทำไมไม่เอาผ้าเช็ดให้ลูกฉันหน่อย กระดาษเช็ดปีกอยู่ไหนนี่
ไม่มีกระดาษทิชชู่เปียกมา ไปบ้านพี่วัดมาเหรอ
อุ้ยนางเหมือนไอ้เต้าเอกเลย
อุ้ยเบื่อเลยเหรอฮะ
ไปบ้านพี่วัดมาเหรอ
ใช่ไปบ้านเพื่อนมาแล้วแบบไปนั่งแบบ รอเชียร์เพลงกันนั่งลุ้นกันอยู่ โอ้ยจะไปเสียเอาเป็นตาฟังคักมือคักมือเนี่ย
นี่ก็เปิดแบบสุดทางเลย
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างอ่ะต้นแล้วฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง พูดถึงเพลงพี่วัดหน่อย
ดี แต่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี นะฟังอย่างเดียว
เออ
แล้วดีบอกเลยว่าดี ต้องไปฟัง ถ้าใครยังไม่ฟังต้องรีบไปฟัง
แต่พี่เขินแล้วเอาดีๆ
ต้องไปดูสักประมาณคนละคนละร้อยรอบ
โอ้ย
จะได้ถึงหนึ่งมาแรง
แล้วเล่าเลยเหรอ
ตอนนี้กี่มาแรงแล้ว
นี่งานงิ้วเหรอ
ตอนนี้สองมาแล้วแล้วจ้าเออ
โอ้
งานงิ้วใช่ไหม
ตอน ก่อนหนูนอนหนูยังมัน ยังแปดมาแรงอยู่ตอนก่อน
ตอนพวกพี่พา ตอนอยู่ทุ่งนาไหมวะเอ้ยตอนนั้นอยู่บ้านแกอ่ะสิบสองมาแรงใช่ไหม นั่งคุยกันสักพักเก้า เนี่ยก่อนนอนแปด แล้วก็ตื่นมานี่แหละ
ก่อนหนูนอนอะแปด
แต่งตัวงิ้ว
โอ้ยพี่น้องอุตส่าห์ฟังเสียงมือบอกก่อนเด้อ
มือพี่เลีย
เป็นยังดอกเมือกนะ มวนคือก็ กินข้าวแล้วที่สุดหน่อย รอยย่างหาเต้นอยู่สันพักกันอยู่ลึกลับให้
อันนี้ชุดอะไรอ่ะ
ชุดหมอลำจ้ะ
ใช่ครับไอ้ต้าเวอร์
เตา
ไม่แต่มันเพิ่งเห็นไง
ไม่ชุดฟอนต์เสิร์ฟมาใหม่ไง
ชุดใหม่เหรอ
แต่ตอนไหนไม่รู้
เขียวเวอร์
หน้ายิ่งเขียวอยู่ชุดเขียวอีก
หน้ายิ่งเขียวชุดก็เขียวไปอีก
ดอกไม้เหลืองๆเนี่ยเอามาเบิ่งแน่ มันก็เข้าใจเฮ็ดคนเจาะเอแจะคนเหยาะไปแจะไปเนาะ
เอออีเก่ามันเก่งดิ
ว่าเฮ็ดขายมันก็บ่เฮ็ดขายมันมันมันเป็นเอียงก่อนล่ะเขาเอิ้นว่ามันมันใจมักซื่อๆงานอดิเรกมัก
เฮ็ด ขายค่ะแต่ว่าบ่รับออเดอร์
เออนั่นล่ะขายในบ่รับออเดอร์กูก็จะมาเงินแต่แต่
มันเต็มแล้ว เดี๋ยวนี้ว่าท่าน
หนูพูดอะไรเมื่อกี้ลูก
เปิดประตูหรือว่า
ว้าว อันละร้อยสองร้อยสามร้อยก็พอได้ขายอยู่
พ่อได้ขาย
ร้อยห้าสิบ
สวยนะ
มึงอย่าว่าสวยอย่าว่าสวย ซื้อแม่ฉัน
เอาเตี๋ย
สวยตัวเห็ดบ่นอนจักเถื่อ มันต้องสู่ชีวิตแหล้วเนาะ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละมันค่อยไม่เหงา
แกขอดูหน้าหน่อย หน้าเก่าไง
เอา
โอ้ยยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะเนี่ยแต่ว่า
นี่ก็ยังไม่ได้แต่ง
จะไปวิ่งแต่แบบสี่คูณร้อยเอา
นี่ก็ยังไม่ได้แต่ง
ไม่ค่อยสวย
นี่อยากนอนมากตอนนี้
เหมือนกัน
ไปนอนไหมแม่จะบอกที่ไปนอน
ลงเพลงแรกมาก็จะนอนเลยแหละ
ที่ไหน
โรงพยาบาล
ไป อ่ะตกลงสิได้ซ้อมอันนี้เพลง
เพลงอะไร
เพลงใหม่ไงแม่
จะเต้ยเพลงไหวเหรอ
ไม่ซ้อมเต้น เต้น
เพลงอะไร
เพลง
พูดซี
จ๋าอี
เบิร์น
แล้วก็อะไรเออ
หลามาอย่าง
เบิร์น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 ให้ดอกเนี่ย
นี่แหละตัวมันยังออกมา
โอ้ยต้องไปพบหมอแล้วตอนเนี้ย
เบ่งอืดๆอยู่
ลมแรงมาก
เออ
ไม่เอา เริ่มมีปากมีเสียงแล้วเดี๋ยวนี้โตนี่
เห่าอะไร ดื้อละบอ
อืม
ฮะดื้อละบอ
คาบสายไฟ
มาเมื่อแรกคือหงอยอยู่
คาบสายไฟพอมันแดดมันบ่นี่ตัวติ
เก่งแล้วเหรอ
จะนอนกับเบิร์ดลิด อันนี้กันเฮาว่ามึงไหวลงคืออย่างนี้แต่
เสือกได้ล่ะเหงาล่ะ เออ อยากได้ว่ะ
เอาไหม
อะไรเต้า
เอาดิ
โอ้ยเต้าไอ้เต้าเวอร์ไปเลี้ยงกันนะ
ไปเลี้ยงแทนหมาเต้าเวอร์เห่าดีกว่าหมานะ
อยากนอน
ว่าทำไมทำไมเมื่อวานขวัญไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ลา
ใคร
อีกวัน
นี่มีธีมอ่ะวันคริสต์มาสแล้วนะ
เนี่ย
นี่จะแบบว่าจะไปซื้อกิ๊บมาปักขึ้นร้องเพลงแรกเลย
เอาไปพี่พูดอะไรนะ
ค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
ไม่เต้าว่าแบบว่าวันคริสต์มาสอ่ะ นี่ก็จะแบบว่าไปซื้อเขากวางมาใส่ผมขึ้นคอนเสิร์ตเพลงแรก
เออ
กสิว่าเพิ่นคือกวางเนาะ
ไม่
ไม่คืองัว คือว่าแม่
งัวพอ
ซื้อหน้ากากฮาโลวีนน่ะมาใส่
โอ้โหมันยังไม่ถึงไง ฮาโลวีนก็จะซื้ออยู่แต่ว่าให้มันถึงก่อน ได้หรือไม่
จะโดนไร
เขียนคิ้วเองแล้วเหรอทุกวันเนี้ย
เขาใช้ไม่ได้แล้ว
เขียนเป็นแล้วเหรอ
เขาหยิ่งแล้วช่วงนี้
ใช่
เขียนไม่เป็นหรอก
เก่าที่ต้องมาเขียนให้ฉันเลยนะเก่า
ไม่แดงเนาะ
ไม่แดงไม่แดง มันกำลังละมุนเลยกำลังพอดี
จะถ่ายหน้าแตกเขือบ
เกาตัวแต่เกามันแต่งหน้างามไหม
โอ้ย
ตอนนี้เด
ก็งามคือเกามัน
เออ
ว่าจังว่าท่านเขียนให้กัน ไป
สู้กับคือสะบัน
ให้เขาแต่งตัว
ตั้งกระจกไว้ยังเทิง
เมืองเมืองอันกล้องมีคนจะต้องกับบาดปากบาดตีนบาดมือเจ้าของ
ตั้งไว้บ่ได้แม่
ไป
พ่อเหยียบ
ซะไว้
ว้าไอ้ตาเวอร์ ไอ้ตาเวอร์ไปก่อนกัน
ทำไมไม่แต่งต้นแต่งตัว
นี่แหละคลิปครบก็จะไปแต่งแล้ว
เราสิแต่งอย่างเราแต่งหานาทีสุดท้าย
มันครบแปดนาทีก็จะไปแต่งแล้วไอ้เต้า
เขาเขียนคิ้วสามเส้น
เขาเขียนคิ้วสามเส้นขึ้นก็ได้ เพราะว่าเราแบบ หน้าเรามันแบบว่า อยู่แล้วอะนะ
โจทย์ง่ายบอ
<laughs> โจทย์มันติดลบอะ
โจทย์มันติดลบเลยเหรอ
เดี๋ยวคือดีหน่อย
สวยสวยเอออย่างล่ะลูก
เอล เอลอยากออก
ไม่มีอันคลิปนี้ว่าไม่เอียงพี่น้องแบบว่า ไม่ได้แวะมาหาน้องนานวันนี้ก็เลยมาเฉยๆด้วยความที่แบบหนึ่งแหละเข้างานช้าเลยแบบสองเข้าเร็วอยู่แต่ว่าอยากนอนก็เลยนอน ไม่ได้ไปถ่ายอะเนาะ ต่างคนต่างอยากนอนเพราะว่าเหนื่อย
อีหลี
และส่วนนี้กับใครก็เลยแบบว่าพออยากไปพบปะผู้คนปันใด
เมื่อคืนน่ะตกเกือบตกฉาก
ทำไม
บอกว่าเก่าปลุกในเด้ออย่าไปปลุกเพลงสุดท้ายเด้ย้ำนะเด้ก็เลยนอน ตื่นมายูโรมาปลุก พี่เพลงสุดท้ายแล้วลูกแม่พะนะเอ้าหันมาอีเก่าก็หลับ
ฉากไหนนี่ฉากกุมาร
ฉากเจ็ด เกือบมันตกฉาก
มันหนาวเนาะสู
นอนกลนสุดๆอีหลี
มันหนาวผู้ใดก็ต่างต่างตุ่มผ้าต่างห่มผ้านอน เออ
นอนแบบนอนไปเลยแหม
เออ
ก็เลยอ้าวโอเค
จึ้งจึ้งจึ้งแบบ
จึงจังไหนแม่เขียนว่าเป็นได้เนี่ย
เป็นคิ้วเป็นเอ่ย เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ